Welcome to DK Car Lighting Center. Number one car light upgrading in Thailand.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเช้าวันจันทร์ที่ DK นะครับ
Yeah. Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Got me never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no feet. Never take a seat, bitch, you never gon' sit.
คลิปนี้เรานะครับก็ต้อนรับนะครับ เจ้า EG 3 ดอนะครับ ตัวนี้ของน้องอาร์ตนะครับอาร์ตท่อซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟหน้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าไฟไม่สว่างจัดให้นะครับ เตรียมตัวส่งมอบนะครับในอาทิตย์นี้นะฮะต่อมานะครับก็จะเป็น Hyundai Staria คันนี้นะครับ จัดเต็มทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็ Daylight รวมไปถึงชุดเบาะด้วยนะครับผมโอเค ทีนี้มาต่อกันที่ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาทำในเรื่องของไฟท้ายนะครับ มีปัญหาน้ำเข้านะครับ เนื่องจากโคมเนี่ยเริ่มที่จะร้าวนะครับ ในชิ้นที่เป็นรอยต่อนะครับ ลูกค้าก็กลับไปเช็คราคามานะครับ สุดท้ายก็ต้องวิ่งกลับมานะครับ เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในราคาประหยัดให้นะครับ ไม่ต้องไปเบิกโคมใหม่นะจ๊ะ แบบนี้ ในส่วนของ Hyundai Staria ด้านหน้านะครับ ก็รื้อหมดแล้ว คันนี้ผมบอกเลยนะ คันแรกที่จะมีไฟหน้าแม่งสว่างที่สุดเลยนะ เพราะว่าอัดโปรเจคเตอร์ถึง 8 ลูกนะครับ ย้ำว่า 8 ลูกนะครับคันนี้ ไปต่อนะครับ คันนี้นะครับก็ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BMW X5 อันนี้คือโคตรของโคตรหินนะครับ ยากมากนะเพื่อนๆ เพราะว่าทำการเปลี่ยนนะครับ facelift นะครับจากโคมเดิมนะครับ มาเป็นตัวเลเซอร์นะครับ แล้วทีนี้ระบบไฟไม่ตรงเลยนะครับ ต้องทำการเดินระบบใหม่เขียนกล่องใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะส่งนะครับ แล้วฝากเอาไว้นะครับกับเจ้า Opel คันนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะฮะความสวยงามนะครับ ลูกค้าฝากขายนะ นี่นะครับ ก็เป็นรถของคนรู้จักนะครับ ตัวนี้เป็น Opel นะครับคูเป้ด้วย นี่นะครับ ก็ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ มานะฮะ ยังมีต่ออีกนะครับสำหรับอาทิตย์นี้บอกแล้วว่าแน่นๆนะครับ ก็จะเป็นเจ้า BMW ตัวนี้ GT นะ ไฟหน้า Daylight เนี่ยเรียบร้อยมาแล้วนะครับ เหลืองไหมอย่าให้ดับนะเพื่อนๆนี่นะครับ GT นะ มีอะไรอีกนะครับ โอ้ด้านหลังนี่ก็เป็นฮุนไดนะครับ เต็มเลยนะครับ แล้วก็มี BMW ด้วยด้านในนะครับ ไปดูกัน ด้านในก็จะเป็น BMW ตัวนี้เป็น ปัญหาก็คือ daylight เหลืองไหมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ผมก็พาเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ X4 นะ เตรียมตัวส่งมอบนะครับ ลูกค้าจะมารับแล้ว เราก็มีที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางนะครับ เพื่อนๆ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ด้านนอกนี่จะเป็นรถที่เตรียมส่งแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ DK นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะโทรหาผมนะครับ สอบถามข้อมูลนะครับ ขอคิวรับบริการนะครับ แล้วก็สอบถามเบื้องต้นได้นะครับ ในอาการต่างๆที่เพื่อนๆเจอในเรื่องของระบบไฟนะครับ ก็โทรมาหาผมเลย 0844574574 ทุกผลงานนะครับ เราทำโดยช่างมืออาชีพประสบการณ์กว่า 15 ปีแล้วนะสำหรับการทำระบบไฟนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ YouTube DK Xenon Thailand นะครับ ขึ้นไว้ให้นะฮะตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่า LINE ผมเนี่ยมันเต็มนะครับเพื่อนๆ ก็โทรมาก่อนนะครับ 0844574574 หรือ add Facebook เลย ส่วนตัวผมนะครับ นี่เลยนะฮะ ขึ้นมาให้แล้วก็ add มาเลยนะครับ ก็มาพูดคุยกันผ่านทาง Messenger นะครับ ก็ทุกช่องทางผมก็ให้ฝาก YouTube ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the